สบายดีพี่น้อง สมองสุบอนสุขุสุคนเนาะ
พอๆกันยามบ่ายคือเก่า
พอๆกันยามบ่ายๆพักกินข้าวเที่ยงคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มีแนวสิเล่าให้ฟังพี่น้อง เฮ็ดงานก็บ่เป็นเฮ็ดงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหิวนอนมีแต่อยากนอนนั่งอยู่ก็สิหลับ นั่งอยู่ก็โอ้ยตาส้มตาหวานลอยลงลอยลง <laughs> บ่แม่นตาหวานเด้พี่น้อง หิวอันหิวนอนมีแต่อยากหลับ บ่แม่นหิวนอนญ้อนหยังพี่น้องเอ้ย ซาโบน่ะฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าแม่น่ะเข้าสิงว่าเข้าสิงร่างซาโบนี่ฝันว่าแม่น่ะมาเข้า มีแต่ไห้ซาโบน่ะมีแต่ไห้ มีแต่อยากไห้อยากไห้ว่าเป็นแม่ซาโบหั้นแหละไห้ ไห้ จนสิตายสิยังมีแต่ไห้กับไห้ใจก็สิขาดเพราะใจ ใหญ่เพ็ญเลาไห้เลาย้านอั่น ย้านผัวเลาอั่นลืมเลาเลาว่า
ออกมาหาแม่ดิ
อั่น ลูกคนแรกนั่น อั่นเจนิดเนาะเพิ่นสิชื่อยิ้ม
มาหาแม่ดิ
ชื่อยิ้มชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้นะเพราะว่าพ่อชื่อแย้มแล้วก็ลูกชื่อยิ้มพี่น้องประมาณนี้ และเลาสิเอิ้นผัวเลาว่า พ่อยิ้มเอ้ยทั้งเว้าทั้งไห้ อั่นเจ้าลืมข้อยแล้วบ่ลืมลูกลืมเมียแล้วบ่อั่น อั่น ลืมลืมคำที่เจ้าเคยเว้านำข้อยแล้วบ่เจ้าลืมข้อยแล้วบ่ฮะแล้วก็ เป็นซาโบหั้นแหละแต่ว่าเว้าออกมานั่นเป็นแม่หั้นนะพี่น้อง มีทั้งเว้าทั้งไห้ตื่นขึ้นนอนขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ขี้ตาจนว่า <laughs> แกะ <laughs> ไห้หลายน้ำตาเป็นคราบ น้ำตานี่ไห้แบบอย่างรุนแรง ไห้หนักเอาการ บัดนี้ที่นี้มาเฮ็ดงานก็เลยหิวอยู่หิวนอนมีแต่อยากนอนบัดนี้พี่น้องเอ้ย งานก็บ่เป็นเฮ็ด กับแพ้ไปสั่งสั่งพ่อน้องเติ้นไปซื้อข้าวให้เจ้านาย บ่ไหวแล้วอยากนอนแรงก็เลยว่าฝากซื้อกาแฟมาให้แหน่เด้อ พี่น้อง เป็นตาถูกตายใส่กาแฟ สี่สิบห้าบาท บ้านข้อยจนสิซื้อได้ถุงหนึ่ง
ชื่อมองได้
จนสิซื้อได้ถุงหนึ่ง อยู่บ้านข้อยถุงละร้อยนี่สี่สิบห้าบาทใส่อีกห้าสิบห้าบาทพอดีได้เบิดถุง กาแฟสั่งบัดแพงโพดแพงโพแท้
ไปซื้อมองไหน
จักแล้วนี่น่ะสี่สิบห้าบาท อุ้ยสิไปซื้อเป็นถุงมาเมียนส่งกินอยู่ห้อง บ่ไหวได้คะแนนสิใช้แกงหน่อไม้ สิกินแกงหน่อไม้แกงแลงวานนี่พี่น้องกินบ่เบิดเต็มหม้อมันหม้อใหญ่ มื้อนี้ก็เลยบ่ซื้อกับข้าวสิมากินแกงหน่อไม้ ตอนนี้แม่น้องเติ้นกำลังอุ่นกับข้าว
สบายดีพี่น้องคุณกับเขาคือเก่า
อุ่นกับข้าวคือเก่า
คือเก่า
มีป้ามาอยู่นำเลยได้กินแต่กับป้าได้พี่น้อง กันป้านี้นี่แหละ จะได้กินผู้เดียว ข่อยก็จะสิอยู่ฮอดมื้อใดเด้องานก็
หอด หอดบอกกลับมาหอ
งานก็ ข่อยแห่งก็เป็นอีปึกเป็นปี อีหยังใส่คออ่อนคอแก่คอละงงโอ้ยคันเด้พี่น้องเอ้ย จักเป็นหยังสะโบนะ ลงมากรุงเทพมันจะเป็น เป็นภูมิแพ้เป็นคันงอกงแงก งานกับ มันเป็น เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าเนาะพี่น้องมาโหลด เป็นพันๆรายการ มันมีหลายสื่อสะโบสิบ่จื่อ อันนั้นสื่ออันนั้นอันนั้นสื่ออันนี้อุ้ย ขอต่อขออ่อนขอแก่ใส่อ่อนใส่แข็ง หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วขอลงไปจักขอบ่เคย มันบ่ง่ายคือตำมาหุงคายบ้านเฮาเลยพี่น้อง ป้ามันคือขมแท้ หึมันบ่ใส่น้ำตาลเลย อีปอบอันนี้เนาะกาแฟอีหลีหลอ
แต่
หึ
แต่ผม
มันบ่ใส่น้ำตาลให้เฮาเลยเนาะ แต่เดี๋ยวว่าสิเป็นหวานๆมันๆ ปกติข่อยสิบ่ค่อยกินกาแฟดอกพี่น้องยกเว้นเวลาไปงานน่ะ สมโภชพระ สมโภชพระนี่ข่อยสิกินเพื่อสินั่งแจ้งนี่ข่อยกินอยู่ สามสี่ซอง แต่คันชีวิตปกติอีหลีคันบ่จำเป็นน่ะสิบ่กินเพราะว่าเป็นเป็นคนหัวใจสั่น บางบางเทื่อหัวใจมันก็ กระตุกหยุดเต้นแป๊บหนึ่งแล้วมันก็เต้นตึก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 ขึ้นมาใหม่ เฮ้ย หัวใจมันเขาเอิ้นว่าหัวใจกระตุกบ่ฮู้แนวใดก็บ่รู้ เอา ไปหาอั่น หาเล่นน้ำมันดองบ้านนาหว่า บ่อนเลี้ยงงัว ขาหมูให้เป็นโตก็กินแต่หมูพี่น้องเอ้ย หมดหมด <laughs> หมดทอดเลย <laughs> หมดทอดแล้วก็ดาด บาดนี่แหละสิอ้วนเป็นหมู กางเกงใส่ลงมาก็จนขับแล้วพี่น้องเอ้ย อ้วนรู้สึกว่าอ้วนขึ้น หนาใหญ่ ใช้แกงหน่อไม้เฮานะคือได้กินแต่กลิ่นหอมหวน ฝันเห็นแต่แม่สุมือสุมือพี่น้องเอ้ย ป้าแกงหน่อไม้ก็หอมกุ้มกุ้ม ฝันเห็นแต่แม่สุมือสุมือคันอยากให้เมื่อก็มาบอก รางวัลที่หนึ่งก่อน พอมีเงินใส่จังสิเมื่อ เฮ็ดหยังบาดนี้ พ่อแล้วมันกินบ่เบิด กินบ่เบิดก็กินจักสามมื้อนี่เนาะพี่น้อง กินบ่เบิดก็กินจักสามมื้อนี่ มันจังบ่ยากซื้อกับข้าว ทอดหมูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอิ้นยังไม่เอิ้นยาก
เบิ่ง ข้าวกันหนึ่งจนเต็มติ๊บพี่น้องโห ข้าวก็คือว่าบ่ได้กินหลายปานใดหากอ้วน นึกว่าเฮากิน โน่นกินนี่จุบจุบจิบจิบแล้วมันก็เลยอ้วนบ่
เขาได้เฮ็ดปวกหลาย
แม่นเห็นสาวมวยไปหาเห็ดปวกกับน้องเบียร์ อัน
จูง
เป็นตาสะออนหนึ่งขั้นสมใส่ตู้เย็นไว้ให้ในเด้อแบตอันเออบ่แม่น
บัตรออก
อันบัตรอันกระแต้มออกแล้วสิเมื่อ เมื่อเอา
แล้วว่า เอาเอาเมื่อนำบนลำพูก่อนค่ะว่า
<laughs> อัน สาวนิดไปหาว่าหมูได้เห็ดปวกมีแต่ดอกตุ้มๆงามๆ สาวนิดไปหาได้แต่เห็ดผึ่งเผาพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกับชนบานเปิงเชิงยังมาพอมึง
ไป
ต่อมา
เอากิน
อืม
ทอดไหมเหรอ
อืม ไข่หมึก
เนี่ย ในไข่มุกเหรอ
คือเป็นตะแพงแท้วะ
ไข่หมึก
อย่าคืองอนเจ้าหน่อยบวชใหม่
ไข่หมึกทอด
ฮะ
เอาสวัสดีครับก่อน
ไข่หมึกทอด สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
สบายดี
อะไรอ่ะ
ไข่หมึก โว้
อ่ะกินกินมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำสมุน
พูดดังๆโอ้ย
หูอึงบ่
อย่าเอาไทยตกลาวคือป่าเด้อ
กินเท่าที่มีมีอะไรก็กิน กองเพิ่นก็แดงแดง
มีเกลือก็กินเกลือ มีพริกก็กินพริก
คือห่อนแท้
คันเกลือก็บ่มีพริกก็บ่มีเด้หรือว่ามาม่าสิเด้อฟักทอง
อยู่ในบ้านบ่ได้ห่อนนะ
อืม
คันห่อนมันทำมัดผมแหละมันบ่ได้ห่อน
อายเดี๋ยวมันเขาบ่ได้เนาะ
แต่คันขึ้นดีถางบนนั่นแหละห่อน
ว่าวไทยตกลาวพี่น้อง เมื่อวานนี่ซาโบอ่ะ
สิไปส่งอัน ไปรษณีย์
ไปไปเมื่อ เออไปไปกลับบ้าน มันมันค่ำแล้วซาโบ <laughs> ไปไปกลับบ้านมันค่ำแล้ว
อืม
แม่นอยู่บ่
มันคือเค็ม
ค่ำมันมืด
<laughs> พูดถูกไหมภาษาไทยแบบนี้
อยากเข้มเข้ม มันขอนกด
อืม นะเขาว่าถึง
ก็มันค่ำแล้ว มันมืด
มันเย็นแล้วมันมืดแล้ว
ถ้ามันมืดมันก็มืด ก็มันค่ำค่ำ
มันค่ำนะมันค่ำนะภาษาบ้านเฮา
ค่ำก็ถือ ค่ำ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 
มันค่ำ
มันค่ำแล้ว
มันค่ำไหมฮะ
ภาษา บ้านเฮา
ค่ำมืดแล้วเมื่อไหร่จะกลับ
เนาะ
อืม
กูว่าถือบทตกลง
คันค่ำมันค่ำค่ำคันมันมืดนะมันมืด
มันอยู่ที่สำเนียง
มันคันมันมืดนะเขาก็เอิ้นมืดเลยคันมันที่ค่ำค่ำเขาก็เอิ้นค่ำคือกัน
แม่นบ่
ค่ำมืดป่านนี้ยังไม่เข้าบ้านเข้าซ่องอีก
โอ้ กูว่าไทยถืออยู่ซะเนาะ
ค่ำไหนถ้ามันค่ำนะมันบ่ถือ
<laughs>
กินข้าวได้ไหม
กินข้าวทำ
นี่นี่กินหมูนี่
ตัวนี้แดดเดียว
หมูที่อร่อย
ทำไปได้มันถือหก
ไม่กินหรอกมันมันเนี่ยจะไปกินเนื้อมัน สำหรับไปคั่วหมูแล้วก็มาเนาะ
อืม
มาที่ตากเบิ้ลแหละโอ้ยยังเอาไว้สามตอนหาแมลงคนจะตัด
อืม
ตัวน้ำมันแข็ง
เต็มในตู้ค่ะ
ว่าตัวน้ำมันแข็งเลย
ผู้หอมมันก็มี
มันบริเขียว
บักหลาย
กระดูกมันก็เอาเข้าไปฟิต ตู้ตัวของเราของเขา เขาก็จะแบบ
เขาก็หายบ่
บ่เขาก็จะว่าจะเมื่อมองเขาหนังกินขาวเขาก็หนังอย่างนี้เนี่ยนี่
ยามใดก็ปิ่นแต่แก้มให้เบิ่งบ่พี่น้อง
เป็น
นั่งยังไงก็ได้ขอให้สบายใจและสุขกาย
อ้าวคือบ่เห็นบังเอิญเนาะ
ไม่อยากเข้า
มันมาทางเฮาหลาย
กับสันมันสันหนึ่ง
เนาะ
อืม
หูมาไว้อย่างไว้เสร็จ
อืม
โอ้ยหูเขาแล้ว
สองคนสามคน
ยังอัน กินกับไก่บ่บ่เอาเติน
ใส่กับขาเพิ่มขาใส่ขาดำ
อืม
เมื่อกี้ไอ้แค่ดำขาดำ
ขาขาวกว่าแคน
มันตะกี้มันขาวกว่านี้ เพราะว่ามันใส่ขายาวแต่มันใส่แต่ขา
มันอยู่ผีดำบ่ใส่เสื้อกันยาวเขาอยู่บ้าน เนาะเถอะ
แม่ไปสอบแพงตลาดพระรามหา หรอก วันนี้อีกแล้ว เขาเจ๊งไปอีกแล้ว
เขาเจ๋ง
ขาคล้ายกัน จะเขาขายยังต้องคิดไอเดียที่ว่าตัวสิขายยัง
ขายอย่าง
อ้าว
กับข้าวเล่า แกงเห็ดแกงหน่อไม้ ว้าย อึ่งพี่น้องเอ้ยโลละหกร้อยบาท เฮ้ย แพงพิลึกพิโล เฮ็ดบดกะโลหนึ่งเจ็ดร้อยบาทเออบ่แม่นเฮ็ดเพาะ
มีแค่ มีบ่ฮอดสิบโต
อืม
หนึ่งโลละหกร้อย
ขายของอ่ะ
อึ่งเป็นนั่น
หลอกทำนี่จะได้เนาะ
นี่ผ่าน
พระรามหานะหลอกซำนี้แหละ
แล้วดอกใบใหญ่นะประมาณประมาณ
ก็มีหลอกน้อย บ่
เขาขายอัน
มันก็มีหลอกน้อยหลอกใหญ่
เขาขายของกินทั้งทั้งแคมทั้งสัตว์เซเว่น
มันก็มีหลอกน้อยหลอกใหญ่
หลอกหน่อย
เซเว่นนั่นแหละหลอกหน่อย
อืมจักเท่าไรเนาะ เห็ดหยังขายเนาะ เด้อ
ปวดหลัง
น้องเดี๋ยวป้าปิดกล้องก่อนแป๊บนึง ขอบคุณสมองทุกวันที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี